สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ Channel Fortune Payakorn วันนี้จะมาพยากรณ์คนเกิดราศีเมษและลัคนาเมษสามารถฟังได้ทั้งสองรูปแบบครับ ก่อนอื่นกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับใครต้องการดูส่วนตัวสามารถ add ไลน์ ID มาที่ believer369 ตรงด้านล่างนี้ครับ add ไลน์ ID มาถามข้าวครูได้ตอนนี้มีโปรโมชั่นครับตั้งแต่วันที่ 30 31 ธันวาคม 66 ถึงวันที่ 1 ถึง 10 มกราคม 2567 นะครับก็คือพูดง่ายๆว่าลดให้เต็ม 12 วันเลยนะครับก็ add ไลน์ ID มาถามค่าครูได้ครับตอนนี้ มีโปรโมชั่นตามที่บอกไปทีนี้เรามาดูกัน คือขออภัยในที่นี้ด้วยนะผมจะขอพูดอย่างหนึ่งคือทุกคนรู้อยู่แล้วเนาะว่าผมเนี่ยป่วยเป็นไทรอยด์นะครับโรคไทรอยด์เนาะมันมีค่าใช้จ่ายค่อนข้างสูงมากเลยครับค่าเจาะเลือดเนี่ย750ต่อครั้งแล้วก็มีค่ายา650บาทต่อเดือนหนึ่งนะครับดังนั้นเนี่ยรวมกันแล้ว 1,300 นะครับแรกๆผมก็จ่ายได้แหละแต่ถ้าเผื่อมัน คือโรคนี้ต้องรักษาประมาณปีครึ่งถึง2ปีคุณคิดดูว่า 1,300 มาคูณจำนวนเดือนเข้าไปอ่ะเนาะ ปี2ปีเนี่ยคิดดูว่าผมจะต้องจ่ายเท่าไหร่ดังนั้นเนี่ยมันจ่ายไม่ไหวแน่นอนนะครับดังนั้นเนี่ยคือคนก็ดูน้อยลงลูกค้าก็น้อยลงไปหมดอะไรประมาณนี้เลยทำให้ผมคิดว่าผมน่าจะจ่ายไม่ไหวก็เลยโอเคงั้นผมก็ขอเปิดรับนะครับ คนที่จะช่วยค่ายาค่า อะไรเงี้ยนะครับตรงการรักษาตรงเนี้ยให้นะครับก็คือแต่ผมจะขอไม่ขอเอาเงินใครฟรีนะครับพอดี ในเมื่อเรามี วิชาตรงนี้อยู่เราก็อยากจะแลกเปลี่ยนนะครับแต่ว่าคือขั้นต่ำเนี่ยนะครับก็คือลดราคาตามปกตินี่แหละแต่ว่าใครอยากให้เพิ่มก็ให้มานะครับหรือใครอยากดูส่วนตัวปกติไม่ได้ช่วยตรงนี้ก็ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้ว่าเนาะแต่หมายความว่า ก็แล้วแต่เดี๋ยวจะหาว่า แบบถ้าไปมาดูจะต้องช่วยอย่างเดียวอะไรเงี้ยครับไม่ใช่นะใครอยากดูดวงตามปกติก็ได้ไม่ว่ากันนะครับแต่หมายถึงใครอยากให้เพิ่มก็เพิ่มเอาอะไรประมาณเนี้ย นะครับใครอยาก1,000อะไรเงี้ยก็ว่าไปนะครับในการดูครั้งหนึ่ง แล้วแต่อันนี้แค่ยกตัวอย่างนะครับโอเค ขอขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับล่วงหน้าเลยสำหรับคนที่ อาจจะมาช่วยนะครับโอเคขอ โอเคทีนี้เรามาดูกันที่คลิปนี้นะครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์3เดือนแรกนะครับแต่ตามจริงอ่ะมันไม่ใช่3เดือน4เดือนแรกหรอกแต่มันหมายถึงทั้งปี67เลยเพราะว่าปีนี้ดาวพฤหัสบดีย้ายดวงเดียวครับตั้งแต่ราศีเมษเนี่ยเข้าสู่ราศีพฤษภเนาะวันที่30เมษายน67นะครับดังนั้นเนี่ยปี67ทั้งปีเลยนะครับคลิปนี้จะเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับอันนี้ผมพิมพ์ไว้นานแล้วเลยทำให้แบบอันนี้มันต้องมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนะครับประมาณนี้ก็คือดาวพฤหัสบดีย้ายดวงเดียวเพราะปี66เนี่ยย้ายไปหมดแล้วครับไม่ว่าจะเป็นดาวเสาร์กับดาวมฤตยูเนี่ยย้ายเดือนมีนาคม66เนี่ยนะครับแล้วก็ดาวราหูเพิ่งย้าย17ตุลาคมนะครับที่ผ่านมา2เดือนนี้เอง ดาวพฤหัสบดีย้ายมาตั้งแต่19เมษายนแล้วนะครับปี66นี้แหละแต่จะย้ายอีกครั้งหนึ่งในปี2567คือ30เมษายนนะครับเข้าสู่ราศีการเงินเนาะ ก็โอเคราศีเมษดีแน่นอนนะครับเจอมฤตยูก็ดีนะครับไม่ต้องกลัวเนาะมฤตยูเจอพฤหัสเนี่ยไม่ต้องกลัวแต่ถ้ามฤตยูเจอดาวอื่นเนี่ยอันนี้ต้องกลัวนะครับ โอเคทีนี้เรามาดูกันอันดับแรกนะครับเริ่มต้นกันที่ลัคนาอยู่ทางทิศเหนือตนุราศีเมษเนาะ ทั้งราศีและลัคนาใช้สิ่งเดียวกันได้ก็คือลอลิงมนาคานี่แหละนะครับจุดกำเนิดนั่นเองร่วมกันได้ทีนี้เรามาดูกันที่ดาวเสาร์ดวงแรกครับดาวเสาร์ต้องรู้ก่อนว่ามาจากราศีมังกรภพกัมมะใช่ไหมครับกัมมะคือการกระทำกัมมะคือกรรม กรรมในปัจจุบันหมายความว่าปัจจุบันกรรมเข้าใจไหมครับ ถามว่าปัจจุบันกรรมคืออะไร คือสิ่งที่เรามีสิ่งที่เราเป็นสิ่งที่เราได้สิ่งที่เรากำลังเป็นอยู่นะครับก็คือสมมติว่าตอนนี้จะทำงานอะไรได้เงินเดือนเท่าไหร่ เงินเก็บได้เท่าไหร่แล้วมีบ้านหรือยังมีครอบครัวหรือยังอ๋อฉันเป็นโสดฉันมีครอบครัวแล้ว พ่อแม่ ยังอยู่หรือพ่อแม่สูญเสียไปแล้วอะไรเงี้ยครับเนี่ยเขาเรียกว่าปัจจุบันว่าตอนเนี้ยณขณะเนี้ยนะครับเอาเป็นพูดง่ายๆว่าณขณะที่คุณกำลังฟังเสียงเนี้ยก็หมายความว่านั่นแหละเขาเรียกว่าปัจจุบันกรรมเนาะ ปัจจุบันกรรมเนี่ยวินาทีต่อวินาทีนะครับหรือเราจะเปรียบเทียบอย่างนี้ก็ได้ไม่จำเป็นต้องวินาทีต่อวินาทีแต่มันหมายถึงนาทีต่อนาทีวันต่อวันเดือนต่อเดือนปีต่อปีก็ได้ณขณะนั้น อย่างเช่นว่า ปีนี้66ใช่ไหมก็หมายถึงภาพรวมทั้งปีก็ได้อันนี้หมายถึงปัจจุบันได้เหมือนกันมันหมายถึงว่าแล้วแต่เราจะเอาตรงไหนเป็นจุดตั้งต้นก็คือปัจจุบันได้เหมือนกันเนาะ นะครับเขาเรียกว่าปัจจุบันเสมอนั่นแหละทีนี้พบกับมาปัจจุบันเสมอ ไม่เชยไม่ล้าหลังเป็นอดีตแล้วก็ไม่ได้แบบหรูหราเป็นอนาคตไม่นะครับปัจจุบันกรรมจึงหมายถึงปกติที่เรามีที่เราเป็นณขณะนี้ ทุกคนก็รู้แหละทีนี้ดาวเสาร์เนี่ยเข้าไปสู่เรือนลาภะลาภะแปลว่าอะไร ลาภะแปลว่าโชคลาภลาภะแปลว่าได้เกินความคาดฝันจำไว้ว่าเงินเดือนไม่ได้แปลว่าลาภะนะครับ เงินเดือนคือกระดุมพระ อะไรที่จะได้ลาภะหมายถึงอย่างเช่นเพื่อนไปเที่ยวทะเลแต่เราไม่ได้ไปเที่ยวนะเราทำงานอยู่ ออฟฟิศพอเรากลับบ้านมาเพื่อนส่งของฝากมาให้ ลาภะคือของฝากนะครับคือหมายถึงไม่ได้ฝากซื้อนะแต่ซื้อฝากนะครับเขาซื้อมาฝากเราก็เรียกว่าลาภะ ได้โบนัสปลายปีเนี่ยปีเดือนธันวาคมเนี่ยปี66เนี่ยก็คือเขาจะจ่ายโบนัสกันใช่ไหมผมไม่แน่ใจว่ามกรามีไหมแต่เอาเป็นว่าส่วนใหญ่น่าจะได้เดือนธันวาคมก็แปลว่าได้โบนัสปลายปีนี่ก็คือเรียกว่าลาภะเช่นเดียวกันลาภะยังหมายถึงกำไรที่ได้เช่นดอกเบี้ยอย่างเช่นเรามีเงินอยู่สมมติล้านหนึ่งเอาเข้าธนาคารได้ดอกเบี้ยสักหมื่นอย่างเงี้ยครับหลายหลายหมื่นใน1ปี ก็แล้วแต่จำนวนล้านไงว่าล้านกี่ล้านนะครับถ้าล้านเดียวอาจจะได้ประมาณ ค่าได้อะไร10,000เนาะล้านหนึ่งน่าจะได้10,000นะครับดังนั้นเนี่ยสมมติว่าดอกเบี้ยได้10,000ต่อปีก็แปลว่าเนี่ยดอกเบี้ยก็คือลาภะเห็นหรือยังครับอะไรที่งอกเงยขึ้นมามันคือลาภะทั้งหมดนะครับไม่ได้หมายถึงประจำนะเพราะเงินประจำเนี่ยมันหมายถึงใช้แล้วหมดไปลาภะก็หมดไปจริงแต่หมายความว่ามันไม่ใช่อย่างเช่นเงินเดือนเราตั้ง 30,000 50,000 อย่างเงี้ย โอ้ใช้เหลือเฟือเลยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยลาภะได้มาโบนัสปลายปีบางทีก็เก็บค่าธนาคารไม่ได้ใช้อย่างเงี้ยครับหรือบางทีไปซื้อทองทองมันขึ้นอ่ะก็กำไรก็ลาภะเหมือนกันอย่างใครซื้อของซื้อมาขายไปขายได้กำไรก็ลาภะ ขายบ้านได้กำไรงอกงามเลยเพราะว่าที่นั้นมันเป็นที่มรดกเราไม่ได้เป็นคนหามาแต่เราขายได้ก็คือลาภะเช่นเดียวกัน นะครับใครที่จะได้มรดกเนี่ยต้องสัมพันธ์กับภพสีในทักษะนะครับใครได้ ดาวมรณะเป็นสีเนี่ยแม่ผมเนี่ยได้ดาวมรณะเป็นสีได้มรดกนะครับแล้วก็ใครได้ มรณะลาภะหรือลาภะมรณะเนี่ยนะครับอันนี้ต้องดูก่อนว่ามันคืออะไรแต่ส่วนมากจะ กระดุมมรณะลาภะนะครับ ไม่ใช่ขออภัยมรณะลาภะ ต้องลาภะมรณะสินะครับลาภะมรณะจะได้ มรดกนะครับเพราะเราเคยพูดไปแล้วนะดังนั้นใครได้ลาภะไปอยู่ในเรือนมรณะเนี่ย ก็คือดาวราหูอยู่ในราศีพิจิกเนี่ยนะครับก็จะได้นะครับประมาณนี้เนี่ยเขาเรียกว่าโชคลาภนะครับโชคลาภลาภลอยพวกเนี้ยเขาเรียกว่าลาภลอยแล้วกันนะครับลาภลอยไม่ใช่มีแค่หวยเรเบอร์นะครับ ทีนี้ แต่ลาภมรณะเนี่ยไม่ได้แปลว่ามีโชคลาภเกี่ยวข้องกับ หวยเรเบอร์นะเล่นก็ไม่ถูกหรอกผมเนี่ยเล่นก็ไม่ถูกนะครับ ทีนี้จบแค่นี้ก่อนทีนี้ กัมมลาภะก็แปลว่าจะได้ลาภจากการงานไม่ได้เกี่ยวกับหวยเลเบอร์เลยเห็นไหมครับดังนั้นเนี่ยเราต้องเข้าใจก่อนว่าดวงเรา มีดวงตรงเสี่ยงไหมถ้ามีดวงเสี่ยงเนี่ยเล่นมันก็จะถูกนะครับแต่ว่าอย่าลืมว่าดาวเสาร์มันได้ยากได้ช้าได้นานนะครับเราต้องทำความเข้าใจกับดาวเสาร์ก่อนเสาร์คือ อันดับแรกคือช้าใช้เวลา2 ปีครึ่ง2คือยากดาวเสาร์มันเป็นดาวที่แบบ ประธานแห่งบาปเคราะห์ใช่ไหมครับประธานแห่งบาปเคราะห์เนี่ยมันคือได้ยาก แล้วก็ ช้ายาก แล้วก็ ลำบากด้วยนะครับคือพูดง่ายว่าไม่ได้ง่ายๆต้องแบกรับนะครับดังนั้นคนราศีเมษเนี่ยได้ดาวเสาร์เป็นกัมมะเนี่ยมันหินมากเลยคือพูดง่ายว่าคุณต้องใช้ความพยายามมากกว่าคนอื่นเขาแต่คุณรู้ไหมว่าเพราะอะไร ตามจริงอ่ะเขาอาจจะพูดได้แค่นี้แต่ตามจริงถ้าเราสืบหาที่มาคือผมเป็นคนที่แบบว่าจะชอบแบบหาที่มานะที่มาของที่ว่าทำไมดาวเสาร์จึงเป็นเจ้าเรือนมังกรของคนเมษไม่ใช่คนอื่น คนอื่นกลับง่ายแต่คุณกลับยากอยู่คนเดียวเพราะดาวเสาร์มันเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวไม่มีคู่เข้าใจไหมครับอย่างราศีเมษเนี่ยยังได้คู่คือเมษกับพิจิกถูกไหมครับมันคือเจ้าเรือนคู่แต่ราศีมังกรเป็นเจ้าเรือนเดี่ยวเท่านั้นและดันเป็นดาวเสาร์ด้วยถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยการงานคือปัจจุบันมันได้ยากอยู่ราศีเดียวเลยนะครับเพราะอะไรเพราะคนราศีเมษเป็นคน ชอบบุกชอบลุยชอบ adventure ชอบอะไรยากๆผาดโผนท้าทายเนี่ยเอาหมดนะครับอะไรเสี่ยงๆเนี่ยชอบ แต่อะไรนิ่งๆเงียบๆไม่ชอบมันไม่หวือหวาไม่เร้าใจเลยไม่อยากทำไม่มี passion นะครับกลายเป็นว่าคนเมษเนี่ยจะสลับทางกับคนอื่นโดยเฉพาะคนราศีตุล คือเมษกล้าแต่ตุลไม่ได้กล้านะครับ คือหมายถึงว่าให้สิ่งอันดับหน้าที่ไม่มีการวางแผนเนี่ยคนราศีเมษ ชั้น number one แน่นอนแต่ราศีตุลเป็นราศีที่ตรงข้ามกับราศีเมษคือหมายความว่าดาวมันจะเป็นประนะครับประแปลว่า มัน drop ลงนะครับดังนั้นคนราศีตุลจึงเป็นคนที่ถ้าไม่มีแบบแผนไม่มีระเบียบฉันไม่ทำนะครับ ดังนั้นมันเข้ากันได้เพราะว่าอย่างเช่นคนเมษเป็นคนที่อาจสมมติว่าได้เงินมาปุ๊บ ก็เข้ากระเป๋า wallet ก็ไม่ได้ฝากไม่ได้เฟิกอะไรฮะก็ไม่อะไรเลยก็คือพูดง่ายๆว่าใส่กระเป๋าปุ๊บก็ใช้ใช้ใช้อย่างเดียวแต่คนราศีตุลเนี่ยเขาก็แบบพอได้เงินมาปุ๊บก็จะจัดสรรด้านการเงินเพราะว่าดาวประจำตัวเขาเป็นดาวศุกร์ถูกไหมครับเขาจะจัดสรรด้านการเงินดาวศุกร์เนี่ยเป็นดาวแห่งมีการมีระเบียบวินัยดังนั้นเนี่ยเขาก็จะมีระเบียบวินัยด้านการเงินแต่เราไม่ครับแต่อาจจะมีตรงนี้ก็ได้หมายความว่าดาวศุกร์เป็นดาวกระดุมพระของคุณแต่ มันก็ต้องดูดาวศุกร์ด้วยไงในพื้นดวงว่าดาวศุกร์ของคุณเนี่ยเด่นหรือไม่เด่น ผมเนี่ยเป็นคนที่ดาวศุกร์ไม่เด่น แต่ก็เก็บตังค์แต่ก็ไม่ได้เก็บมีระเบียบขนาดนั้นนะครับคือพ่อแม่ผมจะต้องทำบัญชีรับจ่ายเลยว่าจ่ายอะไรบ้างกี่บาททำบัญชีมาหมดเลย แต่คืออาจจะต้องไปจ่ายภาษีหรือเปล่าอันนี้ไม่แน่ใจนะแต่หมายความว่าคือเขาทำการค้านะครับก็ต้องทำละเอียดขนาดนั้นแต่ผมไม่คือได้มันมาเท่าไหร่ปุ๊บก็เหลือเท่านี้เก็บเข้าไป คือก็ยังมีการจัดสรรแต่ไม่ได้จัดสรรละเอียดขนาดนั้นเป็นคนวางแผนนะแต่ไม่ได้วางแผนรอบคอบขนาดนั้นคือหมายถึงว่าเป็นคนวางแผนแบบหยาบๆวางแผนนะ ทุกครั้งแต่วางแผนแบบหยาบๆ เก็บเงินนะแต่เก็บเงินไม่ได้หมายถึงจะต้องรู้ที่มาที่ไปขนาดนั้นหรือแบบได้มาจ่ายอะไรคือบางอย่างมันไม่ได้สะดวกขนาดนั้นนะครับคือต้องเข้าใจว่าบางทีนิสัยเราอ่ะมันแล้วแต่ดาวไงอย่างผมดาวพฤษฎีมันไม่เด่นไงเลยทำให้การจัดการการบริหารเนี่ยไม่ได้ เด่นขนาดนั้นแต่ก็ไม่ได้ว่าไม่ทำนะอะไรประมาณนี้ครับก็ถือว่ายังทำอยู่อย่างเงี้ยครับอ่ะทีนี้ดาวราหูไปอยู่ในเรือนวินาศหมายถึงลาภวินาศนะครับกรรมลาภะแต่ลาภะไปวินาศแปลว่าเราได้ดีจากงานออนไลน์งานที่หมายถึงต่างถิ่นต่างแดนต่างประเทศหมายถึงเกี่ยวพันกับต่างประเทศนะครับหรือเจ้าของเป็นคนต่างชาติเช่นบริษัท Honda อย่างเงี้ยครับสมมติบริษัท Honda อย่างเงี้ยครับก็สามารถ ใครที่ทำงานอยู่ในนั้นจะดีนอกนั้นคือเสียหมดจำไว้ว่ากรรมลาภะได้โชคลาภก็จริงแต่โชคลาภนั้นไปตกเรือนวินาศแปลว่า สูญสิ้นไปมันหมายความว่าใครที่ไม่ได้ทำงานเกี่ยวข้องกับออนไลน์เบื้องหลังเนี่ย ต่างประเทศเนี่ยแย่หมายถึงบางทีได้มาแล้วมันก็หายไปหรือโชคลาภนั้นเป็นทุกขลาภแปลว่าได้มาต้องจ่ายออกไปอย่างเงี้ยครับมันไม่ทนไม่นานโชคลาภตรงนี้นะครับดังนั้นเนี่ยก็ไม่เป็นไรดีกว่าไม่มีลาภถูกไหมครับมีลาภก็ยังดีกว่าไม่มีอย่างเช่นบางทีเราอาจจะได้โบนัสปลายปีมานะแต่เราต้องไปใช้หนี้อย่างเงี้ยครับอะไรประมาณเนี้ยเลยทำให้เราไม่สามารถเอามาหมุนเวียนได้แต่เราต้องไปจบมันเลยปิดเลยทีเดียวก็คือจบหนี้อย่างเช่นเราเป็นหนี้ยังเหลืออ่ะโอเคดอกเบี้ยมันได้มาครบพอดีก็คืออัดเข้าไปจบเลยก็คือหนี้ไม่มีแต่ก็ไม่มีเงินหมุนเวียนหมายถึงไม่ได้มีข้อดีที่เราจะได้มันมา อย่างเช่นบางทีเราอาจจะไปซื้อ ของที่อยากได้ใช่ไหมแต่ซื้อไม่ได้ไงพอมามันต้องปิดหนี้ไปอย่างเงี้ยครับก็หมดไปเลยก็ถือว่าโอเคอย่างน้อยก็ยังปิดหนี้ได้อย่างเงี้ยครับมองไปในแง่ดีว่ายังไงก็ยังมีโชคลาภอยู่นะครับถึงโชคลาภนั้นจะไม่ได้ใช้ก็ตาม โอเคทีนี้หรือบางทีต้องเอาไปให้ศึกษาเล่าเรียนลูกก็ได้เลยทำให้ตัวเราไม่ได้ใช้นะครับสุดท้ายคือมฤตยูเนาะมฤตยูเป็นดวงที่3ที่เราจะพูดถึงในเรื่องการเงินต้องเข้าใจว่าคนราศีเมษเนี่ยกำลังมีปัญหาด้านการเงินทั้งหมด7ปีแต่ไม่ได้หมายถึงว่าทุกปีคุณจะต้องมีปัญหาทุกปีไม่ใช่คือ7ปีเนี่ยมันคือสโคปนะครับแต่ว่ามันจะเกิดปีไหนมันจะหมุนเงินไม่ทันตอนไหนมันก็แล้วแต่รายเดือนแล้วล่ะทีนี้นะครับหรือรายปีก็ได้นะครับอย่างตอนนี้ดาวพฤหัสบดียังอยู่เรือนตนุเนี่ยยังโอเค อยู่เรือนการเงินเนี่ยยังโอเค แต่ ถ้าเผื่อดาวพฤหัสบดีลงมาปุ๊บในเดือนสาชามันเป็นประแล้วนะดาวพฤหัสบดีเนี่ยนะครับดังนั้นดาวพฤหัสบดีเป็นประในเดือนพุธเนี่ยไม่มีการยกเว้นด้วยดังนั้นเนี่ยต้องระวังแล้วปีนี้ยังดีนะหมายถึงปี67ยังดีแต่ปี68เต็มตัวครับดาวพฤหัสบดีเป็นประก็จะทำให้ ปัญหาด้านการเงินเนี่ยจะมีปัญหาขึ้นมาบ้างแต่ไม่เยอะเพราะมันไม่ใช่ดาวการเงินถูกไหมครับแต่มันหมายถึงสุภาไงสุภาแปลว่าผู้ช่วยเหลือผู้ช่วยเหลือเป็นประไงเลยทำให้บางที เงินอาจจะหมุนไม่ทันอาจจะมีคนช่วยไม่ได้อะไรเงี้ยครับอย่างเช่นไปยืมเงินเขาเขาก็โอ้ไม่มีเงินเหมือนกันอย่างเงี้ยครับหรือไม่ให้อย่างเงี้ยครับเลยทำให้เราหมุนเงินไม่ทันก็ได้ต้องระวังอันนี้คือล่วงหน้าให้แป๊บหนึ่งแต่ไม่ใช่ว่าจะไม่ดี 100% นะไม่ใช่มันยังมีเรื่องดีอยู่แต่เดี๋ยวเราค่อยรอกันเป็น step step อย่าเพิ่งรู้เรื่องหน้าไปมากเพราะมันจะทุกข์นะครับเราดูแค่ปัจจุบันเอาให้รอดก่อนเนาะปี67เนี่ยให้รอดก่อนก่อนจะไปปี68เนี่ยดังนั้นปี67บอกไว้ก่อนว่าคนเมษรีบเก็บเงินให้มากเพราะว่าเดี๋ยวปี68มันจะ drop ลงนะครับดังนั้นเนี่ยเป็นปีที่เจอมฤตยูก็ไม่ใช่จะดี มันต้องจ่ายไงถูกไหมครับได้มาครึ่งเสียครึ่งก็กลายเป็นว่าปีนี้จะเหลืออะไรล่ะถูกไหมครับดังนั้นเนี่ยต้องเก็บให้มากๆนะครับ มีปัญหาด้านการเงินอยู่เงินหมุนเงินตึงมือเงินขาดมือได้นะครับ โอเคประมาณนี้15นาทีแล้วเดี๋ยวไปดาวพฤหัสบดีค่อยว่ากันอีกทีนึงเดือนเมษายนเนี่ย จะย้ายเนาะดังนั้นเดี๋ยวจะว่า มาอธิบายจัดเต็มให้อีกทีหนึ่งครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดตามเป็นกำลังใจให้กับช่อง Channel ของเราด้วยนะครับขอบคุณครับ